สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเออจุดกำเนิดโลกกับสิ่งมีชีวิต ในมุมมองของพุทธศาสนาจากอัคคัญญสูตรนะคะ
ครับ เป็นพระสูตรที่เล่าเรื่องนี้ได้น่าสนใจมากเลยครับ
ใช่ค่ะ เราจะตามดูกันตั้งแต่แบบโลกหลังยุคที่พินาศไปแล้ว จนมาถึงกำเนิดสังคมมนุษย์เลย
ครับผม เรื่องเริ่มตอนหลังโลกพินาศเนี่ย สัตว์ส่วนใหญ่เขาเอ่อไปเกิดกันที่พรหมโลกชั้นอาภัสสร
อาภัสสรพรหมนี่คือเป็นยังไงนะคะ
เป็นภพละเอียดนะครับ มีแต่ความสุข พวกพรหมนี้เขามีกายทิพย์ มีแสงในตัวเอง แล้วก็เอ่อใช้ปีติเป็นอาหาร ไม่ต้องกินอะไรเหมือนเรา
อ๋อค่ะ แล้วพอโลกเริ่มจะกลับมาเป็นรูปเป็นร่างใหม่ พวกเขาก็ กลับมาเหรอคะ
ๆ ใช่ครับ พอหมดบุญหรือหมดอายุจากพรหมโลกก็จุติ คือเคลื่อนมาเกิดที่โลกนี่แหละครับ แต่โลกตอนนั้นแบบมีแต่น้ำเวิ้งว้างเลยนะ
ค่ะ
จักรวาลยังมืดมืดไม่มีพระอาทิตย์พระจันทร์อะไรเลย พวกสัตว์ที่ลงมาก็ยังเอ่อยังมีแสงในตัวอยู่ แต่ว่ายังไม่มีเพศนะครับ
ยังไม่มีเพศ แล้วอะไรคือจุดเปลี่ยนล่ะคะ ที่ทำให้ทุกอย่างเริ่มต่างไป แสงในตัวนี้หายไปได้ยังไง
เกิดสิ่งที่เรียกว่าง้วนดินขึ้นมาครับ ลอยอยู่บนผิวน้ำเลย
ง้วนดิน หน้าตาเป็นไงคะ
เอ่อลักษณะเหมือนครีมเนย หรือแบบน้ำผึ้งข้นๆ กลิ่นหอม รสอร่อยมาก
แล้ว
มีสัตว์ดูตัวหนึ่งครับ ด้วยความอยากรู้อยากลอง ก็เลยเอานิ้วจิ้มขึ้นมาชิมดู
อือหือ
ปรากฏว่าติดใจในรสชาติ ทีนี้ก็เลยชวนพวกเดียวกันมากินกันใหญ่เลย ความอยากนี่แหละครับ จุดเริ่มต้นเลย
พอกินง้วนดินเข้าไปแล้วเกิดอะไรขึ้นคะ
ผลโดยตรงเลยคือ แสงในตัวที่เคยมีก็หายไปครับ
โอ้ หายไปเลย
ครับพอเริ่มบริโภคของหยาบเข้าร่างกาย พอมันมืดไปหมด ก็เลยเกิดความมืด ความสว่าง เกิดกลางวันกลางคืน
อ๋อ พระอาทิตย์พระจันทร์ดาวก็มาตอนนี้เอง
ใช่ครับ เกิดขึ้นมาตอนนั้นเลย แล้วร่างกายของสัตว์พวกนี้ก็เริ่มแข็ง เริ่มหยาบขึ้น ผิวพรรณก็เริ่มปรากฏความแตกต่างกัน
ความแตกต่างนี้เองที่นำไปสู่ปัญหา
ถูกต้องครับพอเห็นว่าผิวพรรณไม่เหมือนกัน ก็เริ่มมีการดูถูกกัน ว่าฉันสวยกว่า เธอด้อยกว่าอะไรแบบนี้
อืม
พอจิตใจเริ่มหยาบมีการดูหมิ่นกันแบบนี้ ง้วนดินซึ่งเป็นของละเอียดก็อืมหายไปครับ
หายไปเลยเหรอคะ แล้วกินอะไรต่อล่ะทีนี้
ก็มีของใหม่เกิดขึ้นมาแทนครับ เรียกว่ากระบิดิน คล้ายๆเห็ด
อ๋อ ก็กินอันนี้แทน
ครับ ก็กินกระบิดินกันต่อ ร่างกายก็ยิ่งหยาบขึ้น ผิวพรรณก็ยิ่งต่างกัน ก็เกิดการดูถูกกันอีก
แล้วกระบี่ดินก็หายไปอีก
ใช่ครับ หายไปเหมือนเดิม แล้วก็มีเครือดินเกิดขึ้นมาแทน คล้ายๆ ผลไม้รสดี
ก็วนลูปเดิมเลยสิคะ กิน แล้วก็ดูถูกกัน แล้วก็หายไป
วนแบบนั้นเลยครับ กิน เถือตัว ดูหมิ่น เครือดินก็หายไปอีก ตอนนี้สัตว์ก็เริ่มรู้จักความทุกข์แล้วครับ คือทุกข์จากการสูญเสียของที่เคยมี
พอของทิพย์ๆหายหมด คราวนี้มาถึงยุคข้าวสาลีที่น่าสนใจมาก อันนี้คือเกิดขึ้นเองเลยเหรอคะ ไม่ต้องปลูก
เป็นข้าวสาลีชนิดพิเศษครับ เกิดเอง ไม่มีรำ ไม่มีแกลบ เก็บตอนเช้าตอนเย็นก็งอกใหม่ได้เลย
โห ดีจัง แต่มันมีจุดเปลี่ยนสำคัญอีกใช่ไหมคะในยุคนี้
จุดสำคัญคือร่างกายที่หยาบขึ้นเรื่อยๆเนี่ยทำให้เพศปรากฏชัดเจนขึ้นครับ เกิดเป็นผู้หญิง ผู้ชาย
อ๋อ
ก็เริ่มมีการมองกันสนใจในรูปร่างหน้าตากัน จนนำไปสู่ความกำหนัดการเสพเมถุนกัน
ซึ่งสมัยนั้นเขามองว่าเป็นเรื่องไม่ดี
ใช่ครับ ถือว่าไม่เหมาะสม คนอื่นก็ติเตียน ก็เลยต้องเริ่มสร้างบ้านสร้างที่อยู่อาศัย เพื่อเอ่อปกปิดเรื่องนี้กัน
แล้วความขี้เกียจก็เข้ามาเกี่ยวอีก เกี่ยวกับข้าวสาลี
ครับ มีคนหนึ่งเริ่มคิดว่า เอ๊ะ จะไปเก็บทุกวันทำไม เก็บมาตุนไว้ทีเดียวเยอะๆเลยดีกว่า
อ้าว แล้วคนอื่นก็ทำตาม
ทำตามกันใหญ่เลยครับ ผลก็คือข้าวสาลีที่เคยวิเศษก็เสื่อมลง กลายเป็นข้าวแบบมีรำ มีแกลบ แล้วก็ไม่งอกเองอีกต่อไป
ทีนี้ก็ต้องปลูกเองแล้วสิคะ
ใช่ครับ ต้องแบ่งที่นาเพาะปลูกกันแล้วครับ
จุดนี้เองสินะคะที่เริ่มมีความขัดแย้งในสังคม
ใช่เลยครับ พอต้องแบ่งเขตแดนก็เริ่มมีการลักขโมยข้าวในนาคนอื่น จับได้ก็มีการว่ากล่าวลงโทษกัน
ลงโทษยังไงคะตอนนั้น
เริ่มจากใช้มือตบตี ใช้ก้อนดินขว้าง หรือใช้ท่อนไม้ตี พอมีการลงโทษก็เริ่มมีการพูดโกหกเพื่อเอาตัวรอด บาปอกุศลต่างๆ ก็เริ่มเกิดขึ้นเยอะเลยครับ
พอวุ่นวายกันมากๆ ก็เลยต้องหาคนมาจัดการ
ครับ สัตว์ทั้งหลายก็เลยมาประชุมปรึกษากันว่า ควรจะเลือกใครสักคนที่ดูดี มีสติปัญญาน่าเกรงขามมาทำหน้าที่ตัดสินคดี ลงโทษคนผิด แล้วก็ดูแลความสงบเรียบร้อย
อ๋อ ก็คือกษัตริย์องค์แรก
ใช่ครับ เรียกว่ามหาสมมุตราช ทุกคนก็ยอมแบ่งข้าวสาลีส่วนหนึ่งให้เป็นเหมือนค่าตอบแทน หรือภาษีในสมัยนี้นะครับ
นี่คือที่มาของวรรณะกษัตริย์ แล้ววรรณะอื่นๆล่ะคะ เกิดขึ้นมายังไง
หลังจากนั้นก็มีคนกลุ่มหนึ่งที่แบบ เห็นว่าชีวิตฆราวาสมันมีแต่เรื่องวุ่นวาย บาปทำเยอะ ก็เลยปลีกตัวออกไป
ไปไหนคะ
ไปสร้างกระท่อมอยู่ในป่า เพื่อลอยบาป คือไปบำเพ็ญเพียรฝึกสมาธิทำฌาน กลุ่มนี้ก็กลายเป็นที่มาของวรรณะพราหมณ์ที่เป็นนักบวชครับ
อ๋อ แล้วมีพราหมณ์อีกแบบด้วย
มีครับ คือกลุ่มที่พยายามไปบำเพ็ญฌานในป่าแล้ว แต่ทำไม่ได้ ก็เลยกลับมาอยู่แถวๆชุมชน ศึกษารวบรวมคำสอนคัมภีร์ต่างๆ กลุ่มนี้ก็เป็นพราหมณ์เหมือนกัน แต่เป็นแนวเอ่อนักวิชาการปัญญาชน
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วพวกพ่อค้าคนทำงานทั่วไปล่ะคะ
กลุ่มคนที่ยังใช้ชีวิตปกติ มีครอบครัวทำมาหากิน ค้าขายหรือใช้แรงงานต่างๆ ก็ถูกเรียกรวมๆไปตามลักษณะอาชีพครับ พวกค้าขายก็เป็นแพทย์ พวกทำงานรับจ้าง ใช้แรงงานก็เป็นสูตร
ส่วนสมณะนี่คือใครก็ได้
ใช่ครับ สมณะคือนักบวชไม่ว่าจะมาจากวรรณะไหนก็ตาม ถ้าสละบ้านเรือนออกมาบวชเพื่อแสวงหาทางดับทุกข์ ก็เรียกว่าสมณะเหมือนกันหมด
น่าสนใจมากค่ะ คือวรรณะในมุมมองนี้ไม่ได้ติดตัวมาแต่เกิด แต่มาจากวิถีชีวิตการกระทำ
ใช่ครับ หัวใจสำคัญที่พระสูตรนี้เน้นเลยคือ ไม่ว่าคุณจะเกิดมาในวรรณะไหน หรือใช้ชีวิตแบบไหนก็ตาม ถ้าทำชั่วทางกายวาจาใจ มีความเห็นผิด ก็ไปสู่อบายภูมิ
ค่ะ
แต่ถ้าทำดีมีความเห็นถูกก็ไปสู่สุคติ คือภพภูมิที่ดี
หมายความว่า โอกาสที่จะหลุดพ้นหรือนิพพานก็เปิดกว้างสำหรับทุกคนไม่เกี่ยวกับวรรณะเลย
ถูกต้องครับ ทุกคนไม่ว่าวรรณะไหน ถ้าตั้งใจสำรวมกายวาจาใจปฏิบัติธรรม เจริญภาวนาในทางที่ถูก ที่เรียกว่าโพธิปักขิยธรรม ก็สามารถบรรลุนิพพานได้เหมือนกันหมด
อืม
ในทางธรรมจริงๆย้ำเนี่ยคนที่ประเสริฐที่สุดคือผู้ที่หมดกิเลสแล้ว หรือพระอรหันต์ไม่ใช่ว่าเกิดในตระกูลสูงส่ง
ค่ะ
แม้ว่าในทางโลกคนอาจจะยกย่องกษัตริย์ว่าประเสริฐสุดในหมู่ผู้ที่ยึดถือเรื่องตระกูล แต่พระพุทธเจ้าตรัสว่าผู้ที่ถึงพร้อมด้วยวิชาคือความรู้แจ้ง และจรณะคือความประพฤติที่ดีงามเนี่ยและคือผู้ที่ประเสริฐที่สุดทั้งในหมู่มนุษย์และเทวดาครับ
สรุปแล้วอัคคัญญสูตรก็เหมือนกับชี้ให้เราเห็นว่า เออ ความอยากความยึดติดในตัวตนเนี่ย มันเริ่มจากเล็กๆ น้อยๆ ในใจเราเอง
ครับ แล้วมันก็ค่อยๆ ส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่เลยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งทางร่างกาย จากกายละเอียดมาเป็นกายหยาบ
แล้วก็สร้างโครงสร้างสังคมขึ้นมาทั้งการปกครองวรรณะกฎเกณฑ์ต่างๆ
ใช่ครับ เป็นเหมือนกระจกสะท้อนให้เห็นว่ากิเลสตัณหานี่แหละ ที่ขับเคลื่อนให้เกิดสังคม แล้วก็เอ่อความทุกข์ในรูปแบบต่างๆ ขึ้นมา
เป็นเรื่องที่ชวนคิดตามมาก ๆ เลยนะคะคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจก็คือ เรื่องเล่าเกี่ยวกับการกำเนิดสังคมจากความอยากความขัดแย้งแบบนี้ มันให้มุมมองอะไรกับเราในการทำความเข้าใจธรรมชาติ หรือโครงสร้างสังคมมนุษย์ในปัจจุบันได้บ้าง อันนี้คงเป็นประเด็นให้เราได้กลับไปขบคิดกันต่อนะคะ